ปลาเสื่อมปลาเสื่อมอยู่หน้าคือสิมีปลาเสื่อม
เอามาปล่อยเริ่มแรกมันเลยแพร่เลยบัดนี้ ปล่อยปีเดียวแล้วเลย
ติ ปลาเสื่อม ปิ้งปลาเสื่อมตำบักถั่วบ่ ปั้นดอกไม้วะนี่ ดอกผักกาด ปั้นดอกไม้
เก็บมะนาวใส่ตำถั่ว
โอ้ บักถั่วเอาอยู่หั่น
เดี๋ยวก็เด็ดเอาตรงนี้แหละ
นี่บ่ซ้ายมือนี่ ถั่ว
มะนาวก็เก็บเอาตรงนี้แหละเอาลูกแบบไหนมันแก่แล้วอ่ะ
เอาลูกที่มีน้ำตัว
เอ้า
นี่บักนาวครับ
มันคือเปลือกหนาๆมันแก่หรือยัง
โอ้ยดำดำดำ ใหม่แล้ว
ลูกใหญ่ๆเอาไป
หัวก็มาหน้ามือแรกก็สิดำแล้ว <laughs>
พอละลูกเดียว
ไปอ่ะถือเอาถือเอา บักนาวเก็บสดๆ
พริก พริกแม่เก็บไปแล้ว
บักพริก บักถั่ว ตะไคร้สูตรใดวะ บักพริกคือยังเขียวอยู่ ปิ้งปลาเชื่อม คือบ่เอาบักถั่วใส่นำ
ตำ มันให้มันกระเด็นแล้วเอาชูรสใส่
ใส่เครื่องท้องได้บ่แม่
บ่ล่ะเนาะ
<laughs>
ผงชูรสใส่สาม
เสียงหยังวะติเสียงซิมบักถั่วหวาน บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อมันหวานอยู่แล้ว
ใส่ผงชูรส
เดี๋ยวเบิ่งตำบักถั่วก่อน พอแล้วพอแล้ว โอ้แต่ว่าบักถั่วหลายว่ะบ่ทันส้มดอก อืม ปลาหลุด ปลาหลุด <laughs> ทางคุณปลาหลุด ระวังตำบักถั่ว ปิ้งปลาเสื่อม ใหม่ๆเลย แมงวันแมงวัน แบบนี้โมมเบิดโตเลย โมมเทื่อเดียวเลย แซ่บไป บ่พอติบักนาว ส้มส่ำบ่ล่ะ ตอนแรกว่า สิส้มโพด เอาพอดีหั้นล่ะ ส้มหลาย กินบ่ได้เดะ ปลาแดกกินอยู่ กินอยู่ปีหนึ่งก็บ่เบิด ปุกนี่ แม่นบ่น้อบาดนี้ สิบ่เป็นหยังดอกคันบ่แซ่บก็พู้นบักถั่วเรายังมีอีกเต็มคาง <laughs> ตำใหม่ โอ้ มื้อใดล่ะสิมาขุดแปลงผัก เธอ
พรุ่งนี้แหละ
เออ บ่ทันมีแรงอยู่ แซ่บแล้วบ่ นี่สิเอาอันนี้ซิม ซิมด้วยปลาเสื่อม อ่ะเดี๋ยว อันนี้ นี่ครับ ว่าจะกินคำละโตละ เกรงใจปะ บู ซิมหรือกินนี่ อืม อืม ครับครับ โอ้ยมันสมแล้ว ตะไคร้บ่หั่นบ่ กัดกินได้บ่ หั่นบ่ ไปเหมือนกันนะ